จากเหตุการณ์ถนนนิตโยทรุดตัวยุบเป็นหลุมขนาดใหญ่ซึ่งเป็นที่ไม่คาดคิดมาก่อนเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2556 ที่ผ่านมา ซึ่งในขณะนั้นมีรถสัญจรไปมาจนส่งผลให้นางสาวพรพันธ์อุ่นคำอายุ 26 ปี ซึ่งกำลังขับรถจักรยานยนต์โดยใช้ถนนเลนนอกจนทำให้ได้รับบาดเจ็บขากรรไกรคางแตกจนต้องผ่าตัดล่าสุดนั้นอาการปลอดภัยแล้ว และทางแขวงการทางสกลนครที่ 1 ได้ดำเนินการซ่อมแซมถนนในวันเดียวกัน ได้มีการใส่หินทรายลูกรังกรวด เพื่อให้ดูดซับน้ำแล้วเสร็จก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่า และได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบท่อน้ำลอดจำนวน 3 แห่ง จุดสะพาน 3 แห่ง รวมแล้ว 6 จุด ในระยะทางรับผิดชอบ 5 กิโลเมตร ตั้งแต่ประตูเมืองสกลนครถึงสี่แยกบรรทัด
แล้วก็ ให้ใช้การได้เฉพาะ
ส่วนสาเหตุนั้นนายสมิทธิเรืองจันทร์ผู้อำนวยการแขวงการทางสกลนครที่
สายหลัก เมื่อเราขุดถนนเสร็จให้การจราจรผ่านแล้วเนี่ยเราก็
1 บอกว่า จากปัจจุบันนั้นได้มีสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำและมีการถมที่ดินติดกับทางหลวงมากขึ้น
สูบน้ำออก ทางใต้บริเวณที่ยุบลงไปเนี่ย
จึงก่อให้เกิดปัญหาช่องระบายน้ำหรือคลองแคบลงจึงก่อให้เกิดกระแสน้ำไหลวนกัดเซาะพื้นดินในถนนได้
มีน้ำขัง นะครับ สูบน้ำออก หลังจากนั้นก็ เรารีบนำเครื่องจักรเข้ามานะครับนำเครื่องจักรเข้ามาที่จะ ทุบนะ ทุบผิวทางที่ยังไม่ ยุบตัวลงไปและอาจจะเกิดทำให้เกิดการทรุดตัวในภายหลังเนี่ย ทุบออกนะฮะเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันยุบตัวลงไปทรุดเป็นโพรงเลยนะเราตรวจสอบแล้วเป็นโพรง 3-4 เมตรนะฮะ ความยาวประมาณ 7 เมตรได้นะฮะแล้วก็ลึกประมาณเกือบ3 เมตรนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นหลุมที่ใหญ่พอสมควรนะครับ หลังจากที่สูบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยทุบแล้วเนี่ยเราก็ เร่งเอาวัสดุที่เหมาะสมก็คือเราใช้กรวดนะฮะ ใช้กรวดนะดั้มลงไปนะเพื่อให้เป็น ฐานที่แข็งแรงที่จะไป ไล่น้ำแล้วก็ไม่มีการเป็นมีน้ำหนักและไม่ขยับตัวนะฮะแล้วก็ตามด้วย การถมผสมวัสดุลงไปนะครับแล้วก็บดอัดเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยประมาณบ่าย 3 โมงกว่านะครับแล้วทีมงานจะเข้าไป ดำเนินการตรงนี้เนี่ย แล้วเสร็จประมาณ 5 ทุ่มกว่า ของวันเดียวกันนะฮะแล้วก็สามารถเปิดการจราจรให้ผ่านได้ ร่องน้ำกับช่องน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะตรงกันช่องน้ำ อาคารระบายน้ำของเราเนี่ยมันตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย มันก็คงไม่มีมันถูกต้องแล้วที่เราดำเนินการตามนี้ คราวนี้เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเนื่องจาก ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะรวมถึงจังหวัดสกลนครของเราด้วยนะครับ การพัฒนาของจังหวัดสกลนครเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วโดยเฉพาะยิ่งในหลายปีหลังนะฮะ การใช้พื้นที่สองข้างทางเนี่ย นะครับ บางทีเราพัฒนาเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับสภาพ ที่เป็นอยู่แต่เดิมร่องระบายน้ำที่เข้ามาสู่ช่องน้ำที่เป็นอาคารระบายน้ำ ของ ทางหลวงเนี่ยปรากฏว่ามันเริ่มเบนแนวออกไปนะฮะ เมื่อมีน้ำปริมาณมากๆน้ำสมัยก่อนกับน้ำสมัยนี้เนี่ยอาจจะมาเท่าๆกันนะ อาจจะของสมัยนี้อาจจะมาน้อยกว่าสมัยที่แล้วด้วยซ้ำแต่พื้นที่รับน้ำหรือร่องรับน้ำเนี่ยมันลดน้อยลงเนื่องจากมีการถมที่หรือใช้พื้นที่มากขึ้นเมื่อร่องน้ำเนี่ยมันแคบลงเนี่ยปริมาณน้ำที่มาเนี่ย มันเลยมาด้วยความเร็วอาจจะทำให้ อาคารระบายน้ำที่มีอยู่เนี่ยมันรองรับไม่ทันเมื่อมาเร็วแล้วมาสู่อาคารระบายน้ำในลักษณะที่ไม่ตรงกันเนี่ย นะมันก็จะเกิด การหมุนวนของน้ำถ้ามาน้ำ ในกรณีที่น้ำมาแรงๆนะครับ หมุนวนเนี่ยน้ำก็จะหาทางไปนะน้ำหาทางไป ไม่ทันตามช่องน้ำเนี่ยก็จะต้องทางหลวงแผ่นดินบริเวณใกล้กับทางหลวงแผ่นดินด้านข้างของทางหลวงแผ่นดินเนี่ยมีการถมที่ที่ จริงต้องมีการขออนุญาต นะครับ ผมไม่ทราบว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปตัดต่อหรือเปล่านะ ก็ขอความร่วมมือนะครับประชาชนที่อยู่สองข้างทางเนี่ย เรามีกฎหมายทางหลวงนะก่อนที่จะ ดำเนินการก่อสร้างทางเชื่อมหรือถมที่ข้างทางเนี่ยก็จะต้องขอทางเชื่อมนะครับแล้วการถมที่ที่ปีนลักษณะของหน้าเต็มหน้าเลยเนี่ยที่ติดกับทางหลวงเนี่ยที่ ไม่ควรกระทำ ข้อแรกสุดเนี่ยเรื่องของการที่เข้าออกนะฮะการเข้าออกเนี่ยก็จะเข้าออกทางหลวงได้ทุกจุดซึ่งจะเกิดปัญหาการจราจรหรืออุบัติเหตุมากเพราะว่ารถที่วิ่งผ่านไปมาตามปกติเนี่ยไม่ทราบว่าจะมีรถออกมาในจุดไหนข้อที่1ข้อที่2ซึ่งสำคัญมากก็คือ เรื่องของการระบายน้ำ ถ้าถมที่แล้วไม่มีการฝังท่อลงไปแล้วก็มีบ่อพักที่ในจุดที่เหมาะสมเนี่ย นะการระบายน้ำจะถูกตัด ไม่มีความต่อเนื่องนะจะสร้างปัญหาให้บริเวณอื่นๆบริเวณข้างเคียง ตัวบริเวณนั้นเองต่อไปก็จะเกิดปัญหาด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะถมที่สูงกว่าถนน บริเวณถนนนั้นก็จะเกิดบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเกิดปัญหา แล้วถนนก็จะมีการทรุดตัวเสียรูปเนื่องจากมีน้ำเข้าไปขังอยู่ใต้พื้นทางนะก็ตรงนี้ต้องเรียนขอความร่วมมือมายังทุกท่านเลยว่า สิ่งที่เราจะดำเนินการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรเห็นถึง ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับส่วนรวม ไม่ควรคิดแต่ส่วนที่เราจะได้ประโยชน์แต่ฝ่ายเดียว มันมีกฎหมายทางหลวงที่พูดถึงเรื่องนี้อยู่ เส้นทางตั้งแต่พระธาตุตั้งแต่ แยก ธาตุนาเวงเนี่ยนะฮะมาจนกระทั่งถึงประตูเมืองเนี่ยมีระยะทางยาวประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ มีจุดที่เป็นลักษณะแบบเดียวกับที่มีปัญหาเนี่ยก็คือมีท่อลอดมีท่อเหลี่ยมลอดใต้ทางเนี่ยอยู่3จุดนะครับแล้วก็มีสะพานอยู่อีก2จุด ซึ่งบริเวณสะพานเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยการระบายน้ำที่ระบายลอดสะพานเนี่ยจะน้อยลงนะฮะเนื่องจากสาเหตุของการ ใช้พื้นที่ด้านข้างแล้วก็จุดที่จะปล่อยลงสู่ผ่านไปสู่หนองหานเนี่ยอาจจะ ต้องปรับปรุงนะฮะ แต่อันนี้อยู่นอกส่วนของ ความรับผิดชอบของกรมทางหลวง นะครับที่จะระบายไปสู่หนองหานนะครับ ในบริเวณที่มีท่อลอด นะครับ ผ่านใต้ทางเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะครับ ได้ให้ทีมงานนะครับได้ไปตรวจสอบนะครับเดินดูเลยนะให้เกิดความมั่นใจว่าถนนของเรามีความปลอดภัย
จากเหตุการณ์ถนนยุบเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2556 เวลา 15 นาฬิกาจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิง1คนนั้น หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่แขวงการทางสกลนครที่ 1 ได้ดำเนินการซ่อมแซมถนนเส้นนี้ในคืนวันเดียวกันเสร็จประมาณ 23 นาฬิกาของวันนั้นใส่ดินทรายลงไปนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำการที่จะลาดยางเพราะว่าต้องรอให้สภาพถนนนั้นแน่นก่อนถึงจะมีการ บำรุงหรือว่าทำการลาดยางต่อไปจากวันนี้จะเห็นได้ว่าการสัญจรไปมานั้นทุกคนประชาชนยังมีความมั่นใจในเส้นทางเส้นนี้ซึ่งปกติเส้นทางนี้เป็นเส้นทางของการรับผิดชอบของแขวงการทางสกลนครที่ 1 ซึ่งมีความยาวประมาณ 5 กิโลเมตรตั้งแต่ประตูเมืองสกลนครจนถึงสี่แยกบ้านธาตุซึ่งมีจุดบริเวณคล้ายๆกันประมาณ 3 จุดด้วยกันซึ่งเป็นท่อเหลี่ยมส่งผ่านทางน้ำและจากสภาพปัจจุบันได้พบได้ว่าทั้งสองข้างทางนั้นมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ทำให้ช่องหรือว่าเส้นทางของน้ำนั้นแคบลงน้ำจึงไหลได้ช้าและเกิดการกัดเซาะและล่าสุดทางเจ้าหน้าที่แขวงการทางสกลนครนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสะพาน 6 จุดด้วยกันในระยะทาง 5 กิโลเมตรตั้งแต่ลานรวมน้ำใจไปจนถึงสี่แยกบ้านธาตุและประชาชนนั้นสามารถมั่นใจได้ว่าในการเดินทางสัญจรไปมาผ่านเส้นนี้จะยังมีความปลอดภัยต่อไป